เออแต่คนหนึ่ง
สวยหรูสไตล์ผู้บริหาร Camry สองจุดศูนย์
อ่าไม่หล่อ
จี ปี สองพันสิบแปด
ดีแต่คือดี
คันนี้นะคะ เป็นรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์
เลือกไหมสองแบบเนี่ย
ฟังก์ชันมาเต็มเลยนะคะ ได้เป็นรถสีเทาดำเดิมแท้จากโรงงานนะ ภายในนะคะ เป็นเบาะหนังสีส้มนะคะ พวงมาลัย multifunction ปุ่ม Engine Start นะ ใครสนใจหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เครดิตดีใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะ รับชมกันให้จบคลิปนะคะ รับรองว่าคันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถสวยๆ สไตล์ผู้บริหารมานำเสนอให้ได้ชมกัน หนึ่ง คันนะคะ กับตัว Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ เป็นรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สีเทาดำเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ใครสนใจหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ เท่านี้ไม่พอนะคะ สามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะ รีบติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ รับรองว่าคันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ทั้งสวยหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยได้มาเต็มด้วยนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย หกกไก่วแหวน ห้าสองสี่หก กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียม สันเหลี่ยมคมตรงฝากระโปรง มีให้เห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะ สภาพสวยๆนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ เป็นลูกแก้วกลมๆมาพร้อมไฟ daytime นะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้าติดให้นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก สภาพพร้อมใช้เลยนะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ราคาค่าตัวอยู่เพียง หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะ ค่างวดเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลย ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ ในส่วนของตัวล้อของรถคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงาน น็อตห้าลูโลโก้ตรงกลางนะคะ ได้เป็นยางยี่ห้อมิชลินนะคะ ขออภัยคันนี้เป็นยางยี่ห้อ Bridgestone นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะ ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆ ขอบ สิบหก นิ้วนะคะ ช่วงล่างของรถสภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ ซีลเดิมจากโรงงาน สันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคะ หรือว่าสันเหลี่ยมคมด้านข้างตัวรถนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะ ลูกค้าไม่มีรอยลักยิ้มเช่นกันนะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวติดให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ รถติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้ากระจกเดิมแท้จากโรงงาน โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ชัดเจนนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะได้เป็นกุญแจระบบ Smart Entry ด้วยนะคะ หน้าตากุญแจจะเป็นแบบนี้นะคะ มีให้ครบ สอง ดอกเลยนะคะ ทั้งตัวจริงและตัวสำรองนะ มือจับประตูนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียม เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติสนะคะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะคะ เขาจะมีตัวรับสัญญาณให้อยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันภายในกันนะคะ ภายในนะคะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ตัดด้วยเบาะหนังสีส้มนะคะ ลูกค้าฟังก์ชันเนี่ยมาเต็มเลยนะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบ central lock กระจกปรับออโต้สี่บานนะคะ มี memory set สำหรับเบาะคนขับด้วยนะคะ สามารถตั้งค่าเซตระดับเบาะไว้ได้นะคะ คนขับที่ หนึ่ง คนขับที่ สอง นะ เป็นตัว memory set ของเบาะคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้ด้วยนะคะ เป็นรถ สวยหรูสไตล์ผู้บริหารนะ คันนี้ฟังก์ชันมาเต็มเลยนะคะ ปุ่ม Engine Start นะคะ เหยียบเบรกกด Start ได้เลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าระบบกันลื่นไถลนะคะ ตัวเซ็นเซอร์นะคะ มุมอับสายตานะคะ จะเตือนให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ หรือว่าระบบ บี เอส เอ็ม นั่นเองนะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ มาพร้อมกับ cruise control นะคะ ดีไซน์เป็นหนังด้านล่างข้างบนนะคะ จะดีไซน์เป็นแบบลายไม้นะคะ เพิ่มความหรูหรามาให้ด้วยนะ เลขไมล์นะคะ คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพันสามร้อยหก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม เช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ ไม่มีการกลับไมล์หรือว่ากอไมล์แน่นอนนะคะ ฟังก์ชันมาเต็มเลยนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ ตัว แอร์ นะคะ ลูกค้าได้เป็น แอร์ ออโต้ นะคะ เกียร์ออโต้นะคันนี้ ดีไซน์ลายไม้ตรงกลางให้สวยงามนะคะ มีระบบ อ่า wireless charge ให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้ iPhone เนี่ยสามารถวางชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ มีม่านหลังไฟฟ้าให้นะ บอกเลยว่าสวยหรูเลยนะคะ คันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ตัวฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะหรือว่าร่องรอยอักขระยันต์เลยนะ เบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีส้มนะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ ลูกค้า เบาะหนังเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะ ลูกค้า สภาพแน่นๆ เต่งๆ ตึงๆ เลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูสภาพเดิม สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอน ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ ถ้าตรวจสอบเจอว่ารถเราชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะบอดี้กว้างๆเลยนั่งกันสบายๆนะคะ มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ลูกค้าแอร์ด้านหลังเป่าเย็นๆเลยนะ มาพร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังสองฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้ เบาะด้านหลังนะคะ ไม่ช้ำไม่ฉีกไม่ขาดตรงกลางนะคะ ดึงลงมาเป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้นะคะ แล้วก็เขามีช่องลับนะคะ เปิดทะลุไปยันห้องเก็บสัมภาระด้านหลังได้เลยนะคะนี่ อ่าทะลุไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดูอ่าเปิดไฟฉายหน่อยนี่นะคะ เป็นช่องเก็บ ทะลุไปยันห้องเก็บสัมภาระได้นะคะ ม่านหลังไฟฟ้านะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วบังแดดได้ด้วยนะคะ ลูกค้าส่วนตรงกระจกด้านข้างนะคะ ก็มีม่านบังแดดให้นะคะนี่ อ่าแต่ว่าตรงนี้นะคะ ลูกค้าจะต้องแบบดึงขึ้นดึงลงเองนะ เป็นระบบอัตโนมือนะคะ ลูกค้านี่ปรับขึ้นลงเองได้เลยนะคะ ใครสนใจนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ คันนี้สวยหรูสไตล์ผู้บริหารเลยนะคะ Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์สีเทาดำเดิมแท้จากโรงงานนะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ สี่ จุดกันเลยทีเดียวนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย หกกไก่วแหวน ห้าสองสี่หก กรุงเทพมหานครนะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟเบรกดวงที่สามมีเห็นเด่นชัดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหลังกันนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ บอดี้กว้างๆ บรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ โครงสร้างด้านหลังเดิมๆนะ พวกตะเข็บรอยเย็บนะคะ เดิมๆเลย เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงด้านหลัง ไม่มีรอยไขรอยเขียบเขยื้อนเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะลูกค้า รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ กระจกหลังเดิมแท้จากโรงงานนะ ตัวคานด้านหลังนะคะ ไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีชน ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ การันตีให้เลยนะคะ บอดี้ด้านล่างนะคะ ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะ ส่องลงไปบอดี้ด้านล่างเนี่ยเดิมๆนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานนะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้า โครงสร้างเดิมๆเลยนะนี่ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ลูกค้าผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รายได้สองเท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลยนะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ แล้วก็เครดิตดีเนี่ยใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้แล้วนะคะ แนะนำเลยนะ ลูกค้าสวยหรูสไตล์ผู้บริหารเลยนะคะ คันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขถังตรง รถปี สองพันสิบแปด นะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะ หัวน็อตนะคะ ซอกประตูไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนสติกเกอร์มอกติดอยู่ครบเลยนะ ภายในนะคะ สวยๆหรูๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจนะติดต่อหาณัฐได้เลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ กระจกหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะ สีเทาดำเดิมแท้จากโรงงานด้วยนะคะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมกันต่อเลยในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่ สูบ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้เลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะ เครื่องยนต์ของ Toyota เลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจนนะคะ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ มีชุดโช้คช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดฝากระโปรงคู่หน้าให้ด้วยนะคะพวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ติดอยู่ครบเลยนะ รับรองว่าลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ คันนี้การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ส่องให้ดูหัวน็อตตรงแก้มด้านในนะ ไม่มีรอยไขรอยเขยับเขยื้อน หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจน ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สภาพเดิมๆเลยคันนี้ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลยนะ คันนี้นะคะ เป็นตัว Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ รถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์
มันขาดแล้วมันก็เดินหนี
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ใครสนใจหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ
รถตู้ใช่ไหม
สวยหรูสไตล์ผู้บริหารฟังก์ชันมาเต็มนะ
รถตู้ปีสิบ
เครดิตดี
เจ็ด
บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะคะ
นะ
สนใจติดต่อมาหาณัฐได้เลยเบอร์โทรศูนย์
ตู้มันได้สี่จุดเก้าเก้า
เก้า แปดสอง
สี่สิบแปด
หกศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับวันนี้นะก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ
ไม่ใช่ดูที่หมายเหตุสิ รถตู้ไง เขาได้เจ็ดสิบสองงวดมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ
ช้า
สวัสดีค่ะ